เอาเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วพี่
มันเกิดอะไรขึ้นนมตรงนั้นอ่ะ
โต
อันนี้คืออะไร
พี่พลอยมีอะไรพูดเลยพี่พี่พูดพูดเลยพี่
ไม่มีอะไรกดอะโทรศัพท์ค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรโทรศัพท์ค้างเลยนะพี่
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นคือพี่พลอยฆ่าใช่ไหม
โอ้ พี่ฆ่าน้องตัวเองทีพี่โทรศัพท์ค้างเลยพี่
<laughs> โอเคต้องจัดแล้วใช่ไหม
โทรศัพท์พี่
หนุ่มจาง
ค้างอะ
<laughs> อุกอาจอีกแล้วคนนี้ เออเข้าไปในศาลแล้วก็เจอพี่พลอยแล้วกูจะวิ่งหนีพี่พลอยแต่กูดันไปเจอศพ
เออ
ศพอยู่ในในส่วนของศาลไงแล้วกูก็แล้วกูก็ขำรอ ขำพี่พี่พลอยก็ขำตาม
ขำรอเลย
อ๋อ อ๋อไอ้กูกูเพิ่งออกมา เพราะว่าเตย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่ไม่ไม่กูก็เพิ่งออกมายังคุยยังคุยกับเตยอยู่เลยบอกว่าอะไรวะ
อ่า
เตยบอกว่าเป็นอย่าฆ่าเขานะ แต่กูเดินมาได้เออหลายสิบวีแล้วล่ะ
มึงมึงเข้าใจคนที่แบบว่าแบบแบบแทงมีดมีมีดคาหลังอยู่แล้วก็หันมาหัวเราะใส่กูปะล่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
กดไม่ไป
ปวดใจ
อร่อยจังเลยมื้อนี้
ต่อ พี่ปอพี่โอ้กูสองเลยเนี่ยโอ้กูเกือบตาย คำพูดกูไม่น่าเชื่อถือขนาดเลยวะเนี่ย
บังนะบังบังทำโจทย์ไปเยอะอะ
โอ้ โหกูกูขนาดนี้
เออบัง บังจริงหรือไม่ที่เขาหัวเราะมาตอนเชือดบังบัง
อย่า อย่า อย่า
เอ้ยบัง
ไอ้เหี้ยอย่าไอ้เหี้ยเบนอยู่ไหนไอ้เบนเฮ้ย
บั
ไอ้เบนไปไหนวะ ไอ้เบนไปไหนเนี่ย
ง บั
ไอ้เบน
ง บังบังบังหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปไหนมันวะ
บังหนีไปไหนบัง
ไอ้มึงทำ
บังอยู่นิ่งๆดีบัง
quest แดงอ่ะ มึงทำ quest แดงอ่ะ
บัง บังอยู่นิ่งๆดีบังเร็ว
ไอ้เหี้ยเบนหายไปไหนวะ
บัง บัง บังอยู่ให้หยุดไงเล่า
ไอ้เหี้ยเบนหายไปไหนวะ ไอ้เบน
บังเกาะไปด้วยบังเกาะใส่เชือกหน่อย
ช่วยด้วยเจมช่วยด้วยโอ้โห
บังบังบัง
กูเกือบตายกูเกือบตายโอ้ช่วยด้วย
บัง บัง
ช่วยกูด้วย
บังจะรีบไปไหนอะบัง
ไอ้เหี้ยเล่นอะไรเก้าอี้ดนตรีเหรอ
แล้วก็วนเป็นเพื่อนกูเลย
เก้าอี้ดนตรีเหรอ
บัง
ไอ้เหี้ย
ไล่ ไล่เบนไปไหนวะเนี่ย
เก้าอี้ดนตรี
ไอ้ต้องทำอะไรกันแล
มึงเชื่อไหมว่าผี
้ ว
ผี ผีผีแม่งจะมองเราเราได้บอกว่าพวกแม่งแม่งทำเหี้ยอะไรกันวะ โอเคกูไปสืบแล้วสัตว์
บังเอาจริงเหรอ ฆาตกรนั้นมีคนเดียวนายเชื่อไหมไอ้หนุ่ม เพราะว่าเราอยู่กันสามคน
ไอเบน บท เบนบทไอเจมเลย
ฮัลโหล
บทไอเจมเลย
เอ้าเอาทำไมไปหัวเจมอะ
ก็เพราะว่ามึงอ่ะไล่กูแต่มึงไม่ฆ่ากูทีชัดเจนแล้วมึงเป็นโดโด้
อ๋อ
ไม่กูเป็นนายอำเภอ
เพราะอะไรแล้วก็
เอาเชียบกูพูดเอาเว้ย
เพราะแล้วแล้ว
เว้ยแล้วกูจะโดนยิงแล้ว
แล้วแล้วระหว่างระหว่างเนี้ยระหว่างเนี้ย tag quest มันขึ้นไงเท่ากับว่าไอเบนมึงมึงไปมึงไปทำ quest ใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะ
อ่าถ้างั้นก็เหลือแค่ไอเจมส์แล้วที่มันเพิ่งเดินเข้ามาแล้วก็แบบมาตีเดียนอ่ะเพราะว่าไอ้คอมน่าจะเป็นโดโด้
จริงๆฉันฆ่านายได้นะเว้ยไม่ใช่โดโด้ผมเป็นนายอำเภอ
แล้วจริงเปล่า
จริงๆ เออก็จะ
เป็นจริงมึงลองฆ่าไอเจมส์ดูดิ
ฆ่าได้ที่ไหนล่ะ
อ้าวนายอำเภอที่ไหนทำไมเข้าไม่ได้อะ
จริงๆฆ่าได้แต่กูจะฆ่ามึงแทนไงแต่ก็อยากเล่นกับมึงก่อนไง
อ้าวแต่มึงแต่มึงเดินวนตลอดไม่ฆ่ากูเลยนะ
ก็ใช่ไงก็วนวนอยู่ตรงนั้นนะ
กดข้ามได้ไหมแล้วสุประชัยไปฆ่าไอ้หนุ่มให้ที
ฮะได้ได้ได้จัดไป มา
ชนะเหมือนกัน
<laughs> มามามา
ได้เลยได้เลย
ไปยืนไปยืนซ้อนตัวก็ได้ป่ะเดี๋ยวซ้อนซ้อนตัว
สวยตั้งซ้อนด้วยเนี่ย อ้าวไม่ทันแล้ว
อุ้ยไอ้สัตว์ไอ้ลุงลุงงี้กูน่ากูไม่น่ากดข้ามเลยไอ้สัตว์
อันนี้เข้าคุก
อยู่ในคุกครับ
ไอ้ที่ป่าโอ้โห
เอาเราไปต้อนรับเขาในคุกกันหน่อยแล้วกันนะครับผม
เอออย่างน้อยคน อ่าอย่างน้อยคนร้ายอยู่ในคุกเลยวะไอ้สัตว์
<laughs> อ่าไปในคุกเอาอะไรได้กุญแจด้วย อืม ทุกคนมากันแล้วอย่างนะ ทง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  ไอ้อะไรเขาโต๊ะโคตรใส่มาเฮ้ยเฮ้ย
เออเจมส์
what the
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
what
ไอ้สัตว์งง
ต่อหน้ากงเลยนะไอเวนไอสารโอ้โหแล้วคุยกับคุยอยู่กับไอเจมด้วยโอ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บนึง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 มีคำถาม
ว่า
ทำไมทำไมกูถึงแปลงร่างเป็นไอคอปเลยอ่ะ ยังไม่ได้กดเลยนะ
มึง มึงอาจจะดูดมึงอาจจะดูดไอ้คอมไปตาที่แล้วหรือเปล่า
ไอ้นักแปลงร่างอะถ้าเกิดสมมติเรากดเรากดเข็มใช่ป่ะแล้วมันจะดูดเปลี่ยนสีเลยไหมหรือว่าไม่ไม่เป็น
ยัง
เก็บ
คือ
ยัง
ไว้ก่อนเนี่ยเหรอ
ปกติอะ พอพอกดดูดเปลี่ยนสีใช่ไหม
เรากดไปก่อนกดอีกรอบ
เสร็จแล้วเรากดกดไอ้ดูดรอบเนี่ยมันจะแปลงร่างแต่ว่าเมื่อกี้เป็นแค่ค่ายหนุ่ม
อ๋อ
ทำไมสีเป็นมันถึงเปลี่ยนเลยวะเป็นไม่ได้กดแปลงร่างอะ
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ยเขาไม่เคยกดเข็มฉีดยาเขากลัวโป๊ะ
เออ เพราะว่าตอนแรกอะเพราะว่าตอนแรกเก็บเก็บไอ้นี่ไปแล้ว กุญแจว่าจะเดินเข้าไปฆ่า เจมในคุกอีกคนนึงแต่ว่าแม่งเสือกเป็นสีครอบเฉยเลย
และกูอยู่ในคุกพอดีอ่ะแล้วก็เอ้า หวานเจี๊ยบคุณเธอ
ทำไมเขาไม่ทำไม ไม่เขาไม่สวนวะ
ก็จะสวนแล้วล่ะแต่ไม่คิดว่าจะเป็นไอไออาราเบนไงก็คุยกับทางนั้นนั้นสามคนอยู่ไอหนุ่มมันก็โบยแบบเออไอเจมส์แน่เลยเอ้าเจมส์เหรออ๋อก็ได้ก็ได้
เจ็ดกด
อย่า
ก็เชื่อง่ายหน่อย
อย่าไปเชื่อมันไอ้หนุ่มหลังๆอ่ะ
ชอบปั่นอะไอเนี่ยอ่ะตาสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเลิกละ
ไอ้เจมมึงไม่เป็น
โอ้โหมันจะตามใส่ทุกคนมันได้หมดไหมเนี่ยอืม
อะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังก็เห็นนะ
เออเห็นเหรอ
เออ เอา ตามน้
เมื่อกี้เมื่อกี้
จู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 
นะ
เบนเห็นไหม
จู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 
ำอืม
ถ้าเก็บขยะตรงนี้ไป
อืม
เจอด้วย
อาราเบน
เออ
หนุ่มไปไหนเนาะเอาโดนละไม่พี่เจกก็ หนุ่มงั้นเหรอ ซาบูเอาเรื่องซะด้วย อ้าว
เจอ
อ้าวเพิ่งเจอไออาราเบนอยู่ทางสะไอ้นี่อยู่เลยอะ โบสถ์อะ
เจอที่โบสถ์เลยครับ
อยู่ก็หัวก็แตก หนุ่มเอ็งมาเอ็งมาทางไหนอะหนุ่ม
โบสถ์คืออยู่ตรงไหน
เจอที่โบสถ์เลยครับ
นายมาทางไหนล่าสุด
ฮะมามาจากที่ในสุดของโบสถ์เลย
ฮะนายสุดของโบสถ์เหรอ
โบสถ์
ใช่ขวาสุดบน
ไอ้หนุ่มมึงขึ้นท่อมาฆ่าไอเบนแล้วมันไอเบนเป็นไอ้นี่ดิ
ขึ้นท่อแน่เลยขึ้นท่อแน่นอนโอเคถ้าพูดอย่างเงี้ย
กูอยู่ในสุดของโบสถ์
มึงขึ้นท่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของโบสถ์ผมยังไม่เจอเลยผมก็เข้าไปเช็คแล้ว
หนูไม่เว้น ค่ะ
กูเข้าไปกับเบนตอนแรกอ่ะแล้วกูไม่มีไม่เห็นใครเลย
นะ เออ บางนะบาง
ไม่หนุกเลย
บางเชื้ออร่อยอ่ะ
หนูเป็นคนบ้าหรือเปล่า
ก็
เอาละ
ระวังมันเป็นโดโด้นะ
บอกแล้วว่าต้องปิด ปิด ปิดประตูแล้วก็นี่ปิด
เออ
ปิด
ประตู
เป็นโด
ประตู
แล้วก็มุด
โด้อะ
ก็นอน
ท่อไง
ที่รัก
กรีดกันนะนะ
อะไรวะกูนึกว่าเนียนกินที่จริงมันจะเนียนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเบน
<laughs> เนียนกิ๊บ
มึงมึงไปแคนาเดียนทำเหี้ยอะไรวะฮะไอ้สัตว์ ไอ้สุภาพ
แบงค์ฆ่าเบนเหรอ
<laughs>
แม่งกูก็จะเท่อยู่แล้วกูสาห์จะปิด
ขึ้นท่อแน่นอน
ไอ้บัง
ประตูมุดขึ้นมาฆ่า
<laughs> ถูกตัวด้วยไอ้บางมันออกท่อมาเฉย
ไอ้บัง
โอ้โห ว้าวว้าวพี่พลอยอ่ะ
จะฆ่าฉัน
คะ
ไม่เสร็จหรอ
อ้าย
โอ้โห
หวานเจี๊ยบอุ่นเธอ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องเอาเอาเอานกพิราบออกมันมีแค่แปดคนเอง
อ่าโอเค อ่ะ
เออเอา
อันนี้ตาสุดท้ายของตาสุดท้ายอีกไหมฮะ อ่าได้ได้เดี๋ยวตัด
อ่ะ
เพิ่งได้เหรียญฉลามสามเหรียญเอง